สวัสดีจ้ามาเด้อกินขนมจีนจ้านี่ ขนมจีน ผักเยอะ
ทนชีไหม
ๆนี่ มีผักไอ
ก็สบาย
อะไร
ใบแมงลัก
ผม
นะคะ
ฮะ
ผักชะอม
ผม
มีผักชะอมนะคะ
กี่เลยใช่
เออมันที่ลงใจ
มาค่ะ
อืม
กินด้วยกัน
ที่ก็เป็นหรือ
ยงรัวโอ้ยโอ้ยโต นี่
เนี่ย
ผักแว่น ผักมะออมผักแว่นค่ะพี่น้องนี่มีแต่ผักเลยนะคะ ผักแว่น
ลวก อ๋อ ลวกเอาไปนะ นู้อะไรกัน
เวียเหี่ยวเฮ้ยผักแว่นมันเหี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง ผักให้มันเหี่ยวเหี่ยวแล้วค่ะ
โอ้ย เออกินrồi cha mối ไอ้กระไอ้กระหมู
ชะอม ชะอม
ทุกเหยียดติดตัวลวกใจ
เออ
ค่อยวิริยะ
แต่ติดตี
นะคะ
แต่ตัวมือโคตรจากของชีวิต
อืม
มาไปโคตร พอดีกับเธอ อ๋อคือมันจากโคตรเลยเนาะ
อืม
โอ้เหนื่อยทั้ง เออ แต่เธอมานอนมันต้องเอาขึ้น บางมือ
เออแล้วมันก็เธอรู้
เขามีเจ้า ก็เจ้าตรงเจ้า คุยละเอาจริงเลย เอาจริง คือ เธออุยตื่น
เออ
นี่บอกคือให้ที่ต้องโลก
เออ
เฮ้ กระไรเองทำ หลอดเลย บังออม
อืมออมนี่
เป็นเลย
บอก
ก็ซี ซีคือปลื้ม นักกาแฟ
อืมกินจ้ะ
เป็นจูเสรา จูแบบว่าเนี่ยมันดอนไปใส่ในใจลูกปิ้งไว้หรือว่า
เออ
จูตากฝนอยู่
อืม
เออ
ที่จะได้ มันกู้
จนจะแสบเนาะติดติดบ้องมันจะตามมาสิ
สี่ติด
เอาติดติด
ตัว
เริ่ม เป็นที่แต่เนี่ยมึงมารัว
อืม อะไรที่เธอพลิ
นี่เธอคิด
เออ
มา อืม
คิดว่าเฮ้ย
ก็จะแปลเจ้า นี่
สี่
อืม เยอะเจริญ
มันมีผักอันนี้ด้วยนะผักอีตูอ่ะ
น้องต้องรอกินจานเป็นสิ่งของที่จะเปลือเหย ทำมาเพื่อกาแฟไทยจอดซื้อเสรา มาจะต่างแล้วโมมาตั้งแต่ที่บ้านจะลงเลย
เออ
ทุกหุ้นยี่สิบบาทเลยศูนย์แปด
อืม
เราหุ้นมากี่บาท
เอา อะไร
ยมเดี๋ยวสอบเคยปวด
อืม
เราเคยป่วยจะเหมาะยิ่งเดี๋ยวสอบเคยป่วยเนี่ยป่วยนอกกลองเกรกลองเกรตัวเสรนอกขึ้นยุบ
อืม
เมาอันเขาเมาอะไรๆนะ
คืนเอา
นี่จะเหมาะที่อันอันท่าเนี่ย ปัวแปดศูนย์ศูนย์แปดแต่จบมันก็ติ้งมาโตเลยหมดแปดสิบบาท เรามากี่บาท
เออจ้างอยู่
ศูนย์แปดหก อันหกเจ็ด
ต้องที่ต้องที่บ้านบ้านไปไหน
เออเมื่อกี้บาทยิ่งติ้งมาโตนะยิ่งล่องมือ
จะอม
ยิ่งเดินเตะจะเหมาะหน่อย แต่เพื่อนจะโมเต
เรานั่งแต่อ้วน
เข้ากระท้วน จะจิตเหมาะแป้นะแต่ใส่แต่ได้สอบเคยอ่ะ กระใบกระใบเก้าแต่เจ๊
อืม
จิตเหมาะกี่แป้แต่ยิ่งได้สอบคือคนใหญ่พี่ไปมัดเพราะเอ็มคนนี้อ่อย
ผักอะไร
ลืม
ไทยคลิป
ดา
เอาผักอะไร
เดี๋ยวไทยโต้แยกก็ดูยักมุนนะพี่ไทยโต้แยกทำไป ลงคลิปดิ
เอาได้
ลูกอะไร
เนาะ
ยั่ว
รถกันทายกันเนาะ
เอาได้จะเป็นไร
อืมอ่ะ
อยากอยู่
ถ้าคีบเพยหนอ
อืม เป็นไรหรอก
อยู่อันนี้เนี่ย
อืมค่ะ
เต็มที่เตะ
มันเคลียร์
ฮะ อย่าต้องนี่นึงจบสิ
เต้นมาเคลียร์กัน
นี่ไหนก็เลย
ยังเคลียร์สี่เหลี่ยมหลัง บ่เคลียร์สี่บาทเลย
เออส กำลังมาใหญ่มันเลยจ้างตุ้มเนี่ยแต่
เออ
ซี่ซี่แมนคนมันเที่ยงตัว
ว่าเคลื่อนมาสิบ่เด้อ นั่นบอกเหนื่อย
แต่จูเศร้าจะข้าวบ้านไว้ใหญ่จนตัวจะกิน จะมืดเนาะ
เอาผักอะไรอีกไหม
โอ้ย
เอาอีกบอกนะ
พวกกระบายมันก็เจริญพวกมันมันงูเหลี่ยมหมดขมเอาหลายๆ
อืม
ไม่แต่ตัวทบโนเวียนโนกรอมก็กรอมเกรกรอมโอยเลยสอบเคย
อืม
มันตะปวด ถ้าตาเนี่ยยังจะมอโอ้ยยังจะสอบเคยปวดนี่ปวดปวดแบบทาโอ้ยเนี่ยปวดงูโหยิงถ้าแกเลยจะมาปวดไปได้ปวดแปด แปดศูนย์ศูนย์แปดถ้าจ่อ เมื่อแต่แปดศูนย์ศูนย์แปดเออถ้าตาเนี่ยอยู่ว่าแปดศูนย์ศูนย์แปดแต่ยืม มาโตเป็นหอยเสน่ห์ตัวทนค่ะ เออมันนี่ติงทมเด้อกี่ค่ะก็เลยเนี่ยกัน เดิมก็ติงใบดมปีดมมาดมหุ่น
อืม
รำดมก็เสน่ห์เราเล็กทมมัวไปมากยึดเราคันค่าติงไตกันนี่ นะคะกบฏเจริญนี่ถ้าแกยินติงอันนี้ตัวคาวิเราลำทมนี่แต่แกนี่ไงมือเสา
เหรอ
ใหญ่รัวเนาะ
อืม
เต้นอยู่มาออย
เออเราลูกหาเงี้ยตี
เดี๋ยวลูกแสดง ขึ้นใหญ่กันแห่งมาที่บ้าน
เราไปปลื้ม
แต่นี่ออกเที่ยงหนีแต่มันต่างนะเต้นโมง
อ๋อ
ปลึกหาย
แต่เราปลึก
เราไปปลื้มเลย เราเละจืด
เราปลึก เออ
เราก็ยังถ่ายไว้หน่อย
กินตัวแสดงตามเต้นยมออยนั่น อืมยิ้มตัวงอก
อืมถั่วงอก
เริ่มตัวงอก
แล้ว
เอาละหงไหม
อืมเยอะเจ๊
ยืมซะฉาบได้หง
อืมแต่มันสั่นอยู่
ไม่เคยชอบหงในขนมจีนเลยอ่ะ
เหยียดตักที่ตัววิสาสา
อืมมันตัดมันตัดเครื่องหมด
เออวิสาสา
จะต้มจะปีใบ
อ่ะถ้าที่ชอบ
ต้มเหรอ
อืม แบบมันต้ม
ยุ่งมันใหญ่เพราะเฮ้ยก็ได้ แล้วก็ได้เทลูก
จะไงเห็น
อืม
ได้ก็เซ่เซ่
ชอบมา
เดี๋ยวซี่น้ำจ้าชอบมาลวกเองแม่นทำชอบ
อ๋อ อืม
เนาะ
อืม
เพียนทำมันไม่มาลวกซี่มันแต่กับขันยังเรียกไม่ได้อย่าง
อืม
พูดเรื่องจริงแม่นทาว่านี่โอ้
นี่เรื่องจริง
ที่ไปจนมีของ
ถ้าไม่มีผักกินไม่ได้หรอก
เดิมนอน
นมจีน นมจีนมันคู่กับผักไง
บางคนยืมอันเดียวกับบอนมาเข็มเยี่ยมเคยอัน
เออเราเราต้องคิด
เยี่ยมเคยซีน้ำเจาะกับเรื่องเดียวแต่เด้อเดียวเนาะ ยืมมาในซีเกิด วัดเสน่จะทาวิอันน้ำเจาะกินเราอ่ะผักสะระแหน่ตัวจอหน้าใหญ่ผักสะระแหน่ผักเลี้ยวเนาะน้ำยาป่าเนาะ
อืม อืม
น้ำยากะทิเรา เนี่ยยิงโตยิงแต่เนี่ยมันเสียนี่เห็น
อืมอร่อย อร่อยจริงๆค่ะอืม
ก็สตอไปสินะเกิดขนาดไม่รู้อะไร
ฮะ
สตอไปสิเกิดนะบอกอยู่
เอาสตอของอร่อยเลย
เริ่มยิงยิงอันสตอจะได้ใหญ่วิสเวตเนาะ สเวตมันเต้นดังที่กับพวกขายเนาะ ยายเอ้ยยิงตะเกียงเป็นสตอติดกับเบาะอ่ะ
อืม
เอาไปมากินเมื่อที่ไทยจะง่ายนี่แค่แต่เชฟติงไทยแก
ผักเยอะ
โมเดลปีเดิม เอาไปมากินซี่เกิด
อาภาที่ อาภาที่เราที่บ้านนี้
บอกยังยีนี้สินะเกิดสตอไปมาสมัยสิเกิดเอาเฮ้ย ขนาดเต้นลวกอันเสลียแพ้แพ้ไม่ยอติดกับแต่น้ำพริกที่จะไงจะที่ชอบมกด่ามันรู้ได้ใบงอให้แตกเรื่องเมี่ยงวิซี่ ก็น่าดึง
อ๋อ
แค่นาเหรอ
ฮะ
แค่นา
ใบยอ
ใบยอ
แพร่บักยอดกับแต่น้ำพริกมันโอ้ยมันลวกลวกเพื่อยๆนั่นจะไงเนาะ
เออเออ อืมอร่อย กระเดิบหลับแกยืนกระเดิบหลับ
อุ้ย
โอเคค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เป็น
นัว
ต้มไม่เปื่อยเหรอ